สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเสียงแห้งนิดนึง เพราะว่าแม่มัดเนี่ยไปตากฝนมานะคะ ไม่สบายสายไหมลำลูกกาฝนตกค่ะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่มัดจะพามาคลายข้อสงสัยเนาะ ใครๆหลายๆคนที่สงสัยใช่ไหมว่าทำไมเช็คของกรมบัญชีกลางแล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นของเด็กนะคะไม่ต้องตกใจ มันจะมีเช็ค2อย่างนะคะ เดี๋ยวแม่มัดจะมาอธิบายกับคลิปนี้เลยอันนี้นะคะเป็นตัวนี้ที่แม่มัดเอามาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นข่าวเก่านะของวันที่ 26 กุมภาพันธ์แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่จะไปลงทะเบียนใหม่ถ้าเกิดได้ฟังข่าวนี้เราจะถือว่าดีมากๆนะคะวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเช็คง่ายๆได้ด้วยตนเองนะคะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีหรือยังนะคะเดี๋ยวจะมีวันที่ให้ด้วยว่าเงินของปี 2563 เงินจะเข้าวันไหนบ้างนะคะเช็คเงินอุดหนุนเด็กด้วยตัวเองไม่ยากเพราะกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้จัดทำระบบตรวจสอบนะคะสิทธิ์ด้วยตนเองสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดค่ะผ่านระบบเว็บไซต์แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะประจำปีงบประมาณ 2563 นะคะตั้งแต่เดือนตุลา 2562 ถึงกันยา 2563 เอาไว้แต่ไม่ทราบว่าตนเองได้รับสิทธินั้นหรือยังนะคะหรือในเดือนนี้จะ ได้รับสิทธิ์ด้านใดอยู่บ้างนะคะมาเช็คกันเลยค่ะซึ่งจะมี2กลุ่มมีของเว็บไซต์ที่เป็นสีชมพูแล้วก็ของกรมบัญชีกลางนะคะเดี๋ยวแม่มาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทั้ง2เว็บเลยวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดด้วยตัวเองง่ายๆนะคะโดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองและของเด็กที่ยื่นขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนค่ะกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์กรมกิจการนะคะเด็กและเยาวชนหรือเข้าไปที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็ได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะคนที่เข้าเว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะจะเป็นเว็บไซต์สีชมพูค่ะนะคะเป็นเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้เลยเราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะคะที่ได้ทำการขอรับเงินอุดหนุนแล้วก็เลขบัตรประจำตัวของเด็กนะคะพอเข้าไปแล้วก็จะขึ้นว่าเป็นตารางจ่ายแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครขึ้น เป็นE01 E03 อะไรแบบนี้นะคะก็ไปเข้าตามนี้ได้เลยเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆนะจะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์อันนี้เราจะต้องติดต่อนะคะหรือถ้าเกิดว่าขึ้น E01 02 03 เนี่ยนะคะเราไปติดต่อที่สำนักงานเขตอบต.หรือว่าเทศบาลที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะแสดงว่าบัญชีที่เราลงทะเบียนไว้ยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนนะคะแม่ๆท่านไหนเข้ามาเช็คตรงนี้แล้วใส่เลขบัตรประจำตัวของลูกแล้วขึ้นว่าไม่พบสิทธิ์นะคะแสดงไม่ต้องตกใจนะแสดงว่ากรมบัญชีกลางนะคะยังไม่ได้ทำการเอาชื่อมาเราไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าของเด็กเนี่ยแม่มัดอยากจะให้เช็คของกรมกิจการเด็กและเยาวชนมากกว่านะคะตรงนี้จะเป็นเช็คสิทธิ์ของกรมกิจการกลางเนี่ยนะคะให้เช็คสิทธิ์ของ ผู้สูงอายุกับ ผู้พิการมากกว่า แล้วก็คนที่มีบัตรประชารัฐสามารถเช็คได้นะคะ มันจะขึ้นว่าตอนนี้ท่านได้รับสิทธิ์อะไรอยู่นะคะไอ้ตัวปุ่มฟ้าๆตรงนี้นะคะ อยากจะให้ เช็คของผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ ของเด็กเนี่ยแม่มัดเนี่ยได้ทำการลองเช็คแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ได้ขอยืมบัตรประชาชนหลานมาเลยทั้ง 6 คนนะคะ ก็ไม่พบข้อมูลนะคะ แต่ละหลาน 6 คนนี้ได้รับเงินอุดหนุนค่ะ ข้อควรรู้นะคะ ก่อนเช็คสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดต้องเข้าเว็บไซต์นะคะกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ อยากเช็ควันจ่ายเงินต้องเข้าเว็บไซต์กรมบัญชีกลางค่ะ ถ้าเช็คเว็บไซต์จากกรมกิจการเด็กแล้วนะคะ ยังติดขัดปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ เดี๋ยวแม่มัดจะมีเบอร์เอาไว้ให้นะคะ คือตอนนี้มันมี 2 เว็บไซต์เนาะ เว็บสีชมพู เว็บกรมกิจการเด็กและเยาวชนอันนี้อยากให้เช็คของเด็กเลย ส่วนเว็บกรมบัญชีกลางนะคะ อยากให้เช็คของผู้ใหญ่มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หรือว่า ผู้พิการนะคะ หรือว่าอย่างเราที่มีบัตร ประชารัฐอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าตอนนี้เราได้รับสิทธิ์อะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เราได้สิทธิ์พิเศษอะไรจากรัฐบาลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นของสีฟ้าเป็นของผู้ใหญ่ ของสีชมพูเนี่ยใครที่มีเด็กแรกเกิดที่รับเงินอุดหนุนอยากให้เช็คของสีชมพูอย่างเดียว ส่วนใครที่ถามว่าถ้าเกิดเราสงสัยจะโทรติดต่อสอบถามได้ไง นี่นะคะนี่เลยนะคะ ก็จะมีเบอร์แบบนี้ให้เราเลยนะคะ สามารถจดแล้วไปโทรถามดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครเข้าไปเช็คของกรมบัญชีกลางแล้ว ของเด็กนะคะ หมายถึงของเด็กนะ เข้าไปเช็คของกรมบัญชีกลางแล้วขึ้นว่าไม่พบสิทธิ์ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเงินที่จะจ่ายเยียวยา 3,000 บาท จะให้เฉพาะเด็กที่มี กลุ่มพื้นฐานอยู่แล้วที่มีข้อมูลอยู่แล้ว คือเด็กคนไหนที่เกิดจากความยากจนนะคะ เด็กคนไหนที่ได้รับความยากจนประมาณ 1.4 ล้านกว่ารายประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผู้พิการแล้วก็คนชรานะคะ รวมกันเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 13 ล้านคนนะคะ ประมาณ 13 ล้านคน 13-14 ล้าน รัฐบาลจะช่วยเหลือตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กอยู่แล้ว ใครที่ได้รับเงินผู้พิการอยู่แล้ว ใครที่ได้รับเงินจาก ผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ แต่มันจะมีคำถามคำหนึ่งค่ะที่สงสัยใช่ไหมคะว่าคนได้รับเยียวยาจากเกษตรกรไปแล้ว พ่อแม่ได้รับเยียวยาจาก เราไม่ทิ้งกันไปแล้ว ลูกจะยังมีสิทธิ์ได้ไหม พ่อแม่ที่ได้รับเงินจาก การเยียวยาไปแล้วนะคะ ลูกก็ยังมีสิทธิ์ได้อยู่ เพราะว่าคนละส่วนกันนะคะ ของเด็กกับของผู้ใหญ่คนละส่วนค่ะนะคะ ส่วนของผู้พิการกับคนชราที่ได้รับเยียวยาทั้งเกษตรกรไปแล้ว หรือว่าเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลไปแล้ว จะยังได้รับสิทธิ์ตรงนี้อยู่ไหม อันนี้แม่มัดอยากจะให้รอพม.ประกาศก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องของเงิน 3,000 บาทตอนนี้ได้โยนไปที่พม.แล้วนะคะ พม.กำลังหยิบเรื่องมาพิจารณาอย่างรอบคอบและรวดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะได้รับเงินวันไหน หรือว่าคนที่ได้รับเยียวยา 5,000 ไปแล้ว ได้รับเกษตรกรไปแล้ว ยังจะสามารถรับตรงนี้ได้อยู่หรือเปล่า ต้องรอเช็คอีกทีหนึ่ง ส่วนพ่อแม่นะคะที่ทำมาตรา 33 ลองสอบถามนะคะที่สำนักงานเขตก็ได้ แต่ของแม่มัดนะแม่มัดทำมาตรา 40 แล้วของน้องเซมเนี่ยเป็นเงิน อุดหนุนเป็นเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคมนะคะแม่มัดได้เถอะเคยนะแต่ว่านานแล้วตอนนี้น้องเซม7ขวบแล้วแม่มัดเคยได้เดินไปถามเขาเขาบอกว่าไม่ได้ค่ะนะคะก็คือว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าแม่มัดเลือกของ ประกันสังคมแม่มัดก็จะได้รับเงิน600บาทจากประกันสังคมแต่ถ้าเลือกของรัฐบาลอยู่แล้วก็คือจะไปได้ของรัฐบาลให้แยกกันจะไม่ได้สิทธิ์ทั้ง2อย่างเลยนะคะก็คือจะได้สิทธิ์แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้านะคะมีข่าวอะไรเกี่ยวกับตรงนี้แม่มัดจะรีบมาแจ้งให้ทราบเลยนะคะใครที่ยังไม่ติดตามนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปแม่มัดไว้ด้วยนะคะตอนนี้แม่มัดบอกเลยว่า เจ็บคอนะไม่สบายส่วนใครที่ ไม่ได้มีชื่อในกลุ่มเปราะบางหรือว่าของเด็กของอะไรยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถไปลงทะเบียนได้ที่อบต.นะคะเทศบาลสำนักงานเขตนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการนะคะผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดนะคะเราสามารถไปลงได้ส่วนใครมีคำถามว่าอ้าวแล้ว 1.7 ล้านล่ะแม่มัดแล้ว 2.4 ล้านคนล่ะที่ว่าผู้มีรายได้น้อยกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจะทำยังไงนะคะตอนนี้ได้ช่วยกลุ่มที่5แล้วค่ะอนาคตข้างหน้านะคะอาจจะช่วยกลุ่มที่6ส่วนกลุ่มที่7นะคะตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่เลยค่ะว่าจะทำอย่างไรนะคะจะช่วยให้ได้ 5,000 เท่ากับคนที่ได้รอบแรกหรือเปล่าแม่มัดขอให้ได้ทุกคนนะคะคลิปนี้แม่มัดไปแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะถ้าเกิดว่าแม่มัดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะวันนี้เจ็บคอไม่มีเสียงจริงๆค่ะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ